ความรักเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นได้เสมอไม่ว่า เราจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ความทรงจำในอดีตเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับ ลูกปัดอ่ะ อันนี้เอ๋เป็นคนพูดเองนะ ไม่ได้เอามาจากไหน อันเนี้ยเอ๋เป็นคนคิดขึ้นเองนะ คือเอ๋มองว่าความทรงจำของเราอ่ะ มันก็เหมือนสร้อยลูกปัดอะ แล้วก็เป็นสร้อยลูกปัดที่มีหลายสีด้วย ลูกปัดที่มีสีดำ ลูกปัดสีฟ้า ลูกปัดสีชมพู ลูกปัดสีแดง ลูกปัดลายหินอ่อน ลูกปัดที่เป็น แก้ว ลูกปัดที่เป็นคริสตัล คือช่วงเวลาแต่ละช่วง ช่วงเวลาในแต่ละช่วงเวลาของคนเราอ่ะ มันก็เหมือนกับการเอาลูกปัดมาต่อกันอ่ะ บางช่วงอาจจะเป็นสีนี้ บางช่วงก็สีนี้ บางช่วงก็สีชมพู บางช่วงก็ร้อนแรง คือชีวิตของคนเราอ่ะ มันอยู่บนความไม่แน่นอน ความรักอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าคุณน่ะจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม แต่คุณก็ต้องดูด้วยว่าฝ่ายตรงข้ามอ่ะ เขาเล่นด้วยไหม เพศตรงข้ามเขาสนใจคุณไหม เขาชอบคุณไหม เขาอยากจะคุยกับคุณไหม ความรักอ่ะมันเกิดขึ้นได้เสมอไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ แม้แต่ดารารุ่นแม่เนี่ยก็แต่งงานครั้งที่2ตอนอายุ60ก็เป็นไปได้ คือเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคน แล้วบางทีอ่ะบางกรณีมันก็มีความซับซ้อนอ่ะเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คือผู้หญิงบางคนเนี่ยมีลูกมีผัวแล้ว แต่อยู่กับผัวคนนี้ไม่มีความสุข ก็ขอเลิกกับผัวคนนี้ ไปอยู่คนเดียวก็มี หรืออย่างบางคนเนี่ยอยู่กับผัวคนนี้ไม่มีความสุข ไปมีชู้ก็มี หรืออย่างบางคนเนี่ยขอหย่าจากผัวคนนี้ไปอยู่กับผัวอีกคนนึง บางกรณีก็ซับซ้อนมากกว่านั้นนะ บางกรณีก็คือผู้หญิงอ่ะมีผัวแล้ว ผู้ชายก็มีเมียแล้ว แล้วสองคนนี้บังเอิญมาทำงานร่วมกันมาเจอกัน เป็นทนายทั้งคู่บังเอิญมาเจอกัน ผู้หญิงอ่ะก็มีผัวแล้ว ผัวดีมาก ลูกน่ารัก ผู้ชายมันก็มีเมียแล้ว แต่ว่าบังเอิญมาเจอกัน แล้วก็เกิดไฟช็อต ผู้ชายผู้หญิงอ่ะ มันเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอก พอมันสนิทกันมากๆเข้าเนี่ย มันก็เหมือนน้ำมันกับไฟ พออยู่ใกล้กันมันก็พึบพับพึบพับอ่ะ คือ เรื่องของความรักอ่ะ มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา มันอยู่ที่ กรรมของคนคนนั้นน่ะว่า มันอยู่ที่วิบากกรรมของคนคนนั้นน่ะว่าจะโน้มนำ ความรักครั้งเนี้ยให้มันไปในทางที่ดี หรือไม่ดี จริงๆอ่ะ เอ๋ดูข่าวโซเชียลอ่ะ บางคนเขาก็ทำเป็นฮือฮา ผู้หญิงอายุ50ได้แฟนอายุ17ผู้หญิงอายุ60มีลูก ผู้หญิงอายุ60เพิ่งมามีลูก พอเกษียณน่ะมีลูกเลย แต่งงานอยู่กับผัวมา20กว่าปีไม่มีลูก พอเกษียณ พอปลดเกษียณมาอยู่กับบ้านเฉยๆ ปลดเกษียณมาอยู่กับบ้านเฉยๆ อยู่ดีๆท้อง แม้แต่ในอินเดียผู้หญิงชราอายุ70คลอดลูกสาวที่แข็งแรง ผ่านมา8ปีอ่ะ เด็กก็แข็งแรงดี เมื่อ8ปีที่แล้วเนี่ย ผู้หญิงอายุ70คลอดลูกสาวที่แข็งแรง ตั้งท้องตอนอายุ69เด็กคลอดออกมาปกติดีทุกอย่างไม่เป็นอะไรเลย ที่ฟิลิปปินส์อ่ะ บางครอบครัวเนี่ย เป็นแม่ลูกดก มีลูกทั้งหมด 22 คน ตอนตั้งท้องลูกคนที่ 22 เนี่ย ตั้งท้องพร้อมกันกับลูกสาวก็มี คือบางครอบครัวเนี่ย เขารักกันมากไง เขาก็มีลูกกันเยอะ บางครอบครัวเป็นครอบครัวที่ความสัมพันธ์ซับซ้อนน่ะ คือผู้ชายมีเมียหลายคน บางครอบครัวผู้ชายมีเมียคนเดียว บางครอบครัวผู้ชายมีภรรยาคนเดียว แต่มีลูกเยอะแยะเลย ลูกดก เป็นแม่ลูกดก คือความสัมพันธ์ในเรื่องเนี้ย พูดยากอะ ขนาดในประเทศที่เคร่งศาสนาอย่างอินโดนีเซีย ผู้ชายอายุ17แต่งงานกับคุณยาย อายุ68แล้ว มีแต่คนถามว่าคุณยายเนี่ยเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำไหม คุณยายทำของไหม ไม่อะ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะรู้ได้อะ เพราะว่าเราไม่ได้ใกล้ชิดเขา เราก็ไม่รู้ว่าคุณยายเขาทำเสน่ห์เล่นของไหม แต่ถามว่าในประเทศไทยมีไหมที่คุณป้าเนี่ยอายุ55แต่งงานกับเด็กอายุ14แล้วญาติพี่น้องอ่ะเขาสงสัยว่าลูกชายเขาจะโดนของ ทีเนี้ยก็เลยหลอกพาไปหาพระ พระเอาน้ำมนต์ให้กินแล้วก็ถอนของ พอกลับมาบ้านเนี่ยได้สติเนี่ย ได้กลับมาบ้านนี่ได้สตินะ ขอเลิกกับเมียแก่เลย เพราะว่า เด็กคนนี้มันโดนทำเสน่ห์ แล้วก็ไม่มีสติ ญาติพี่น้องอ่ะดูแล้วคิดว่าน่าจะโดนของอ่ะ คือ ถ้าเอาเป็นในประเทศไทยอ่ะยังพอเดาได้ว่าโดนทำเสน่ห์แต่ถ้าเป็นในต่างประเทศอันนี้ก็ไม่รู้ เพราะว่าบางคู่เนี่ย ก็คือเขาเคยเกิดเป็นเนื้อคู่กันมาก่อน คือความรักอ่ะมันเกิดขึ้นได้เสมอไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ผู้ชายแก่มีเมียสาวก็เป็นเรื่องปกติแล้วสมัยเนี้ยผู้หญิงอายุ50ผู้หญิงอายุ60ได้ผัวอายุ18ได้ผัวอายุ17ก็มีเยอะแยะ เรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้แปลกอะไรแต่มันก็อยู่ที่ว่า คนสองคนเนี่ยเขาใจตรงกันไหม ไม่ใช่ไปบังคับขืนใจเขา ไปใช้เล่ห์เหลี่ยม บังคับ อันนั้นน่ะไม่ใช่ความรักมันเป็นความต้องการ คือบางประเทศเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าพ่อแม่เนี่ยบังคับให้ลูกแต่งลูกก็แต่ง คือพ่อแม่บังคับให้ลูกสาวแต่งก็เลยต้องแต่งทั้งที่ลูกสาวเนี่ยไม่อยากจะแต่ง แล้วไม่ได้ว่าแต่งดีนะแต่งกับคนแก่ แล้วคนแก่มีเมียอยู่แล้วแล้วคนแก่เป็นตำรวจ คนแก่มีเมียอยู่แล้วคนแก่เนี่ยเป็นตำรวจแล้วก็พ่อแม่เนี่ยอยากจะได้เงินเขา เพราะว่าเขาจะให้สินสอดเยอะก็บังคับ ให้ลูกสาวแต่งงานตอนลูกสาวอายุแค่17ก็กลายเป็นว่าผู้หญิงอายุ17เนี่ยต้องแต่งงานกับผู้ชายอายุ60กว่า ซึ่งมีภรรยาแล้วก็มีลูกแล้วแล้วก็ลูกของผู้ชายเนี่ยก็อายุรุ่นเดียวกับ เมียคนที่สองด้วยนี่ก็คือเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของ กรรมใครกรรมมันอ่ะเขาเรียกว่าเวรกรรมใครเวรกรรมของใครก็เป็นเวรกรรมของมันสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ